เบิดละตี้
บ่
มาครับ
ไว้
ตัวแรก
ตัวแรก
แต้มแรกสำคัญเสมอเพิ่นว่า
ถ้าอยู่ยังขัวได้อยู่
หน่อยไงเอาเบิดละพี่น้อง
เร็วๆเร็ว
มาละบ่
มาแล้วบ่ใหญ่ ใส่ทอดบ้านในทอดตรงหัน
ซ้ำมันก็พอเอาอยู่ ถือระบาดพี่น้องปึ๊บเอากับตัวไข่แงอยู่หรอ หนึ่งแต้มครับ โอ้ตัวน้อยๆพี่น้อง ย้อนสิถือดอก โอ้ปลา คนได้แต้มใหญ่มาอีกแล้วหนึ่งแต้มพี่น้อง สวัสดีครับพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับกับช่องมาซ้อนนี่นะครับเยียเทพโชคชัยนะครับ ขอบคุณครับพยานออกแล้วนะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ
ครับหลังจากขายของแล้วนะพี่น้องเนาะกับผ้าแบบผ้าจอมหมายที่เก่านะครับ นี่กับผ้ามาหมายบัน บัวอาลีนะพี่น้อง มีโตหรือบอนะครับขอรอลุ้นรอติดตามนะครับ หมายนี่ก็ไม่ได้เขับมาโดนนะพี่น้องน้ำกะ
เดี๋ยวหน่อย
บ่แห้งไปเลยนะพี่น้อง ตักที่พ่อโตหรือบอนะครับ ครับผมขออนุญาตนะครับจัดเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ ครับจะมาลุ้นกันว่าจะพ่อโตบ่พี่น้อง
ขอปรากฏในเด้อจ้าปู
น้ำ
ที่กระทางบัวอาลี
หน่อยคือจีเสีย
น้ำคือเบิดใบเหี่ย
เนาะไม่แรกแหกมัน พอปลาไปอยากไปกินนี่เด้อปูยาทุกทีจะทาง มันหมานเด้อมือนี่ จุ่มถกจุ่มถก
มีโตบ่น้อ
ปลายได้ไม้นี่
น้ำเบิดใบเดี๋ยวมันหันลวด ก็ได้เสียสั่ง
เบิดละตี้
บ่
มาครับ
ไว้
ตัวแรก
ตัวแรก
แต้มแรกสำคัญเสมอเพิ่นว่า
ถ้าอยู่ยังขัวได้อยู่
หน่อยไงเอาเบิดละพี่น้อง ให้บอกมันหาตัวยากฝนก็สิตกบกก็สิโลน
ปากคือลั่นบึ้มบึ้มมากอะ
อยู่ดูโดนบ่ได้จะว่า สิห้ามเจ้าก้อนที่ ว่าสิเปลี่ยนตะกัวอยู่ลืมเปลี่ยน แต่เงียซ้ำ ชึบ
ชึบ
ผลงานบ่
นะ โอ้
ไปแล้วครับ ปล่อยครับ
ไข่อยู่
แต้มแรกของการปล่อยนะพี่น้อง
ไข่ขึ้นมาแล้ว
งามตัวละ
ตอดบ่แฮงเด้อ นิสัยเพิ่น ค่อยๆ
ชึบ
เร็วๆ เร็วๆ
มาแล้วบ่
มาแล้ว บ่ใหญ่ ใส่ทอด บ่ทันได้ทอดตรงหัน
ซ้ำมันก็พอเอาอยู่ ชึบ
เห็นบ่ ดูปลา
หนึ่งแต้ม มาหลายๆ เบิ่ง รุ่นนี้ก็ได้ ตัวใหญ่ๆ ไซส์บิ๊กๆ บ่มีบ่ ชึบ
บ่มี มีแต่ไซส์นี่ล่ะ
อ๋อ ไซส์นี่ก็เอา งามอยู่
โอ้ ฟ้าลั่น
มาเบิด พี่น้อง เบิดแล้วพี่น้อง ฟ้าลั่น มามาละ
ตกอยู่ไกลๆ พุ่นเด้อ ตกให้มันแดงมันจึงบ่ไหลมา
เดี๋ยวสัก 2-3 โลก่อนเถอะจังตก โอ้ย ผมกินเลยไว้ตัวนี้ อ๋อ ไคแน่อยู่ ใส่สวยมาแล้ว คือว่าไคแน่อยู่ตัวนี้
ทั้งกัน
ใส่ขายง่ายเราใส่ซ้ำนี่ นี่เด้ นี่เด้ ดูบ่พี่น้อง งึบงึบเด้ ของแท้ไม่ออกมาแล้ว
โอ้ย นั่นเหลียวปลายกระถินเพิ่น
มาแล้ว ของแท้พี่น้องเอ้ย
มีแต่ปลาอันนี้แล้วปลายกระถิน
เนาะ ครับ สำหรับหมายบ้านบัวนี่นะพี่น้องเนาะ ปลากะบ่ค่อยเข้านะพี่น้อง เพราะว่าตกน้ำไปตัวหนึ่งนะครับ ปลากะเงียบไปเลยนะครับ กะสิพาพี่พาน้องนะครับ ย้ายอีกจักหมายเนาะพี่น้อง ปลาอะไรอยู่หมายนี่นะครับ ก็ได้บ่หลายแต้มปานใดพี่น้อง ผมก็จะพาไปซอมเบิ่งหมายบ้านโนนลังอีกจักหมายนะพี่น้องเนาะ ซ้ำค่ำนะครับ หมายบ้านโนนลัง ตำบลหนองอมนะครับ ครับ ก็รอติดตามผลงานนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดหมายบ้านโนนลังแล้วพี่น้อง ก็มาลุ้นกันว่าสิพ้อตัวหรือบ่นะครับ เพราะว่าเขาเจ้ากะมาเฝ้าตรงบ่หรือเฮ็ดอีหยังนะครับ ผมก็บ่แน่ใจเพราะในหอดฝายนะครับ พี่น้อง หอดเต็นท์กางไว้ทะนอนพร้อมตัวนี้บ่ธรรมดาตัวนี้
เฝ้าตรงเนาะ
เฝ้าตรงบ่ แต่ว่าเห็นม้วนตกปลากดเพิ่งออกไปนะครับ จะพ้อตัวหรือบ่พี่น้อง น้ำจักเป็นลักษณะแนวใดนะพี่น้อง กลับมาลุ้นกันนะครับ จะพ้อตัวหรือบ่ โอ้ย น้ำค่อยแล้วตัวนี้พี่น้องเอ้ย
บ่ได้มาโดนนะ
รอติดตามผลงานได้นะครับ ครับ ก็เดินทางมาฮอดหมายบ้านโนนรังนะพี่น้อง กลับมาลุ้นกันว่าจะพ้อตัวหรือบ่นะครับ น้ำก็อ่อนแล้วพี่น้องเอ้ย ไม้แรกแหกหมานไปก่อนครับ 10 โลเลยบ่ สิเอาคักเลยวะ คือปีน่ะน่าสิจนขานสิเนาะ ถังสีหนึ่งจนเต็มไว้น้ำซ้ำนี่ตัวเฮามาเอาปีนั่น ชึบ มาแล้วพี่น้อง แต้มแรก <laughs> ชึบ
โอ้ย จำกันเบิด บ่ใหญ่จักเทื่อ
หนึ่งไม้
ปลาพันใหญ่จักเทื่ออยู่
ตัวบ่ใหญ่เนาะ เหยื่อดีครับ เหยื่อดี ครับ คนเข้ามาหลายอยู่บ่ ฮะ
บ่ได้
เขาเจ้ามาเบิดมื้อก็บ่ได้ติ น้ำมันค่อยแล้วผมว่า เอาใหม่ต่อไปครับ จึ๊บ ถืกบ่ น้อยก็ได้ ชึบ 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 มาแล้วครับ โตปลาพี่น้อง กำลังพอดีทอดซ้ำนี่ ถืกบ่ มาแล้วครับ หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้ม
แต่ขวยหยาบไปเลย ใส่ไม้อีก
ชึบเอาอีกแล้วครับ จุ่มชกพี่น้อง อ้าวใส่งามมาแล้ว ใส่งามเลยครับหนึ่งแต้ม
มันเป็นน้ำเมียอีหลี
สุดยอดครับ ฮะ
เป็นน้ำเมียวะ
เป็นน้ำเงี้ยบ่
แม่นแม่นครับแม่น
<laughs> เพิ่นว่าเป็นน้ำเงียพี่น้องสิเบิดมือกับบ่ได้วันแล้ววะ เอาต่อครับ อีกหนึ่งไม้ครับอีกหนึ่งไม้2 บาทบ่อยู่เสียข่อยรวด ใช่ไหมจะปลดออกจากข้อข่อยบ่ คือบ่เห็นเพิ่น เฮียทิมแล้วบ่ จึ๊บมาอีกแล้วครับ อีกหนึ่งแต้มอ้าว จุ่มโชกจุ่มโชก โอ้ท่านผู้ชมงงเลยพี่น้อง
ดูดิ ช่องดู ดูก็เก็บก็เก็บอีก
เสียบ กดกล่องให้ค่อย
บ่กด
เอาอีกหนึ่งแต้มพี่น้อง จะมาเสียบไม่เด้มันก็เลยดับ เอาบ่เป็นหยังพี่น้อง เพราะเสียบไม่นะครับลืมเปิด บ่ได้ช็อตเด็ดเลยนึงหันปลาจนฟงเว้ย โอ้ย โอ้ยหน่อยใส่อันนี้ เอาอีก
ว้าว ก็คือ
ตัวงามอยู่ได้หนึ่งหัน
นี่ไอ้ตัวคอง
ปล่อยแล้วเด้อ ปล่อยแล้วเด้อคำลา
เอ๊ะเดี๋ยวตัวคอง
เลือดเดือดม่วงเจ้าเป้าโอ้ย
ไว้
ไม่ได้ปลาเลย
เอ้าปลากินไปของตัวนั้น เอาพอได้ครับหนึ่งแต้มเพิ่นว่าเบ็ดเพิ่นของ
กำลังว่าสิดึงอยู่เด้
เห็นอ้อยแล้วเพิ่นฟ้าว ย่านเฮาของใหญ่ก้อนบ่ ดูพี่น้องอ้อยเราจะมีตัวใหญ่เขาบ่ครับ ยึบ ถือระบาดพี่น้องปึ๊บเอากับตัวไข่แง่อยู่ล่ะ หนึ่งแต้มครับ เนาะ รุ่นหลายแห้ง
สิบกว่าโบด ลูกกระโดด2 บาทเลย
โอ้ยอยากเห็นอะไรก็เห็นโลดแม่อรวรรณเอ้ย เอาที่สบายใจเจ้าโลด เนาะพี่น้อง ชึบ อยากใส่ลูก5 บาทก็ใส่โลด ถืออยู่บ่ โอ้ยนี่ก็บ่ถือวะ โอ้ยแต่ย้อนสิชิดปลาถือดอก เบิ่งโตปลาพี่น้อง
ปล่อยไปทางหลัง อย่างเนาะ
ปล่อย รุ่นนั้นมันหลายมันสิปลาบ่ถือ
เลี้ยงแม่สิเขา
เนาะ ข้านตกพี่น้องตัวน้อย พันหนีมานั่งพันได้ตัวใหญ่เฉย ซึ่งหรือไม่เอา
ฮะ เนี่ย
ตัวน้อยได้ก็ได้
โอ้ย
โอ้ยตัวน้อยๆ โอ้ถือตัวนี้อ๋อ
เออ โอ้ย
ตัวปลา
โอ้ย
พี่น้องเอ้ย
เอาอีกแล้ว
กดกระเซียว เอาคนนี้ ดากนั่น จึ๊บ โอ้ตัวปลา
ตัวปลาพี่น้อง
คนได้แต้มใหญ่มาอีกแล้วหนึ่งแต้มพี่น้อง
มาแล้วพี่น้อง
ข้านซิดนะครับ มานั่งเหรียญซะก่อนปวดขายืนโดนแล้วก็ได้พี่น้อง ปล่อยเพิ่นตกปลาเล่นถ่านะครับซ้ำคำพี่น้อง ตัวน้อยมันเข่าหลายนะครับ จะอยู่ ที่คำนะครับ เพื่อมันเข่านะครับ
ดูสิดูสิ
ตัวใหญ่
เดี๋ยวสี่ตัว
เอารุ่นล่างนะพี่น้อง
รอลุ้นกันต่อ
น้ำก็บ่แห้งนะครับ แต่ว่าปลากับตัวน้อยหลายนะครับ ผมก็เลยปล่อยให้เพิ่นตกผู้เดียวนะพี่น้อง ครับก็มารอลุ้นนะครับ ค่อยคำแรงมากเลยพี่น้องจะมีตัวใหญ่เขาบ่นะครับ ชุบ อ๋อ ตัวใหญ่ใส่บิ๊ก บิ๊กคักใช่ปะ บิ๊กเล็ก โอมสำหรับหมายบนนุ่นล่างในมือนะพี่น้องเนาะ กะที่แรกกะว่าจะถ่ายอยู่ให้มันคำอยู่นะครับกับพอดีลูกสาวโทรนำนะพี่น้อง จะพากันกลับนะครับ จะปลาที่ได้นะครับ ปลาหมายบนนุ่นล่างนะครับหมายหนึ่งนะครับ ครับผมขอขอบพระคุณนะครับผู้ที่เข้ามารับเบิ่งรับชมนะครับแล้วก็ผู้ที่กดติดตามให้นะครับ ฝากติดตามไปน้ำนะครับ จะไม่ได้พลาดหมายเด็ดๆนะครับแล้วก็คลิปต่อๆไปนะพี่น้อง ฝากติดตามไปน้ำนะครับ สิเมื่อละเพิ่นก็เอามาอีกอยู่พี่น้องปลาก็มีมาเรื่อยๆอยู่นะครับ แต่ว่าก็ใส่บ่ค่อยใหญ่ไปเลยนะครับ พี่น้องมื้อนี้ กลางคืนก็มันเคยเข้า ตัวใหญ่นะครับช่วงกลางคืนนะครับ แต่ว่าผมก็ เวลาบ่หลายนะครับลูกสาวก็โทรนำนะครับ ผมก็จะ กลับแล้วนะครับ ขอขอบคุณนะครับ ที่เข้ามารับเบิ่งรับชมนะครับ ขอบคุณครับ